ชีวิตไม่ว่าจะรวยหรือจนนะ ไม่ว่าจะร้ายหรือดี ไม่ว่าจะทุกข์หรือยาก ถ้ามันผ่านมาแล้วเขาเรียกว่าอดีต อดีต ยิ่งคนที่โชคดีนะ มีเงินมีทองอยู่ในช่วงจังหวะหนึ่ง เสร็จแล้วหลงระเริง ลืมเนาะ ปกป้องไว้ไม่อยู่ ดูแลไม่ได้ วันนี้มาตกอับ เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริง แล้วเข้มแข็งนะ แก้ไขตัวเองให้จริง อย่าไปโทษคนอื่น ประสบการณ์ของตัวเอง ความผิดพลาดของตัวเอง มันพังเพราะตัวเราเองนะ เราก็ต้องแก้ไขแบบจริงจัง ณ วันนี้อย่าให้ซ้ำรอยเดิม ถึงแม้วันนี้เราจะกลับมายืนตระหง่านะ สง่างามเหมือนวันที่ผ่านมาไม่ได้ แต่ตัวเราก็ทำให้ดีที่สุดในวันนี้เพื่อตัวเราเองทุกคน อันเนี้ยขอเป็นกำลังใจเนาะ เห็นหลายๆ คนยามโชคดีหลงแล้วลืมนะคะ พอยามตกยากนะคะ ที่รักษาไว้ไม่ได้จากการกระทำตัวเอง แล้วจะโทษแต่คนอื่น แล้วมานั่งน้อยเนื้อน้อยใจ ยายจ๋าเคยบอกคนคนหนึ่งว่า ชีวิตเราไม่ได้รวยมาแต่เกิด เราโชคดีได้สัมผัส ณ ขณะนั้น แล้วเราไม่รู้จักเซฟ ไม่รู้จักรักษาความโชคดีของเราไว้เอง พอ ณ วันนี้เราอย่าไปโทษใคร ลุกขึ้นมาเข้มแข็งแล้วหาใหม่เนาะ ถึงแม้จะไม่ได้เท่าเดิม เราก็จงภูมิใจในวันนี้ เริ่มต้นใหม่ในทุกๆ วัน ไม่ใช่มาร้องไห้โวยวายว่าทำไมถึงเกิด แต่ไม่ เขาเรียกว่าเห็นในสิ่งที่เกิดจากการกระทำของตัวเอง เสียเวลาเปล่านะทุกคน ชีวิตมีขึ้นมีลง ถึงได้มีคำสติเตือนใจว่ายามขึ้นอย่าเหลิง ยามลงอย่าหลงนะคะ ให้มีสติตลอดเวลา มันจะเซฟตัวเองไว้ให้ปลอดภัยกับทุกสถานการณ์ของชีวิต